สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการผัดข้าวค่ะ ผัดยังไงให้อร่อยนะคะ หมูกระเทียม เจียวด้วยกันเลยนะคะ ผัดก่อนนะให้หอม ต่อด้วยไข่ คนเลยค่ะ คนให้ไข่แตกนะคะ ได้ประมาณนี้แล้ว แล้วเราก็ใส่ผัก เราเป็นคนชอบกินผักค่ะ เราใส่เยอะหนึ่ง เยอะหน่อยเราชอบกินผัก นะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ หอม พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวที่เราปรุงไว้ ผงชูรสน้ำตาลรสดีซอสหอยทุกอย่างที่เราปรุงไว้เนี่ยในนี้ เราตักไว้เลยแล้วเราก็ผัดทีเดียว นี่ค่ะ หน้าตาก็จะน่ากินนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ น่ากินไหมคะ นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแตงกวามะนาวต้นหอม อร่อยเวอร์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พร้อมใส่จานค่ะ เห็นไหม ควันปุยๆเลย เพื่อนๆที่ติดตามใน Facebook นะคะ ก็ลองทำกินได้นะคะที่บ้าน ทำง่ายๆนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ชอบกินผักนะ
ไม่ชอบกินผักค่ะ
นี่เรียบร้อย
เป็นกระทะ
เลิศมากค่ะ ข้าวผัดหมู เป็นไงคะ ข้าวผัดหมูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน Facebook นะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ